สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DuckCaster วันนี้ Duck News จะนำเสนอข่าวที่กำลังจะกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โต เมื่อยูทูบเบอร์ที่ชื่อว่า Lost Scott เจ้าของช่อง Accursed Farm กำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อยื่นฟ้องต่อบริษัท Ubisoft เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไง ไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กำลังใจกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาใหม่ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา เอาละเราไปดูกันต่อดีกว่า สำหรับข่าววันนี้มาจากสำนักข่าว Gaming Bible นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา ตามเนื้อข่าวเนี่ย มันเริ่มต้นจากการที่ Ubisoft ได้ประกาศยกเลิกการให้บริการเซิร์ฟเวอร์ และการอัปเดตต่างๆของเกม The Crew อีกทั้งยังได้นำเกมเนี้ยออกจากทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทิ้งไว้เพียงข้อความที่บอกคนที่ซื้อไปแล้วว่า พวกคุณอ่ะเล่นเกมนี้ได้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เท่านั้นนะ ทีนี้ครับ คน ยี่สิบ ล้านคนที่ซื้อไปแล้วเนี่ย จะทำอย่างไรครับ นั่นจึงทำให้เป็นที่มาของคุณสกอต ได้ออกมาเป็นตัวตั้งตัวตีในการที่จะรวบรวมหลักฐานและยื่นฟ้องต่อบริษัท Ubisoft เรื่องมันมีที่มาที่ไปอย่างไร เดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะครับ เราเริ่มต้นจากการมารู้จักเกม The Crew ก่อนครับ เกม The Crew เนี่ยวางจำหน่ายครั้งแรกในธันวาคมปี สองพันสิบสี่ เป็นเกมแข่งรถที่ผสมผสานระหว่าง อาร์ พี จี กับเกมแข่งรถได้อย่างดีเยี่ยม เกมให้อิสระเราในการแข่งรถเพื่อนำเงินรางวัลที่ได้มาสำหรับพัฒนารถของเรา และมีอีเวนต์ต่างๆที่เข้าร่วมการแข่งขันโดยมีรางวัลเป็นรถยนต์รุ่น Limited ที่ไม่มีขายใน store ด้วย เกมนี้ได้ชื่อว่าเป็นเกม Open World Racing เลยนะครับ ด้วยจำนวนยอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านก๊อปปี้ในช่วงปี สองพันสิบเก้า ผมเช็คข้อมูลล่าสุดเนี่ย ผมไม่กล้า confirm นะ แต่เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยขายได้ถึง สี่สิบ ล้านก๊อปปี้เลย อืม ผมลืมบอกไปว่า The Crew เนี่ยมีโหมดที่สามารถเล่นเป็นแบบ เอ็ม เอ็ม โอ ได้นะครับ ก็คือมีผู้เล่นหลายคนเป็นแบบออนไลน์ ด้วยความสำเร็จของเกมภาคแรกนะครับ จึงมีการทำภาคต่อมาก็คือ The Crew สอง ในมิถุนายนปี สองพันสิบแปด และเกม The Crew Motorfest ภาคต่อที่วางจำหน่ายไปแล้วเมื่อประมาณกันยายนปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา แต่วางจำหน่ายในช่องทางของ Ubisoft Plus นะครับ สำหรับ พี ซี ยังไม่มีขายใน Steam แล้วทำไม Ubisoft ถึงต้องถอด The Crew ออกจากทุกๆแพลตฟอร์ม และยกเลิกการให้บริการเซิร์ฟเวอร์ ซึ่งตามแถลงการของ Ubisoft เนี่ย เขาบอกว่าเซิร์ฟเวอร์มันเก่าตกยุคไปแล้ว อีกทั้งยังมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์อีก จึงเป็นเหตุผลให้พวกเราเนี่ยยกเลิกเกม The Crew ในทุกๆแพลตฟอร์ม ไม่ใช่เฉพาะใน Steam นะครับ ซึ่งตอนนี้ใน Steam เนี่ยก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ แต่กดซื้อไม่ได้แล้ว ก็แน่นอนครับ ชาวเกมเมอร์ที่เล่นเกมนี้อยู่ก็ออกมาถล่มเกม The Crew กันเต็มที่เลย ตอนเนี้ยสถานะของเกม The Crew ใน Steam เนี่ยมันขึ้นว่า mostly negative เลยนะครับ โอเค เมื่อกี้เราฟังเหตุผลของฝั่ง Ubisoft ไปละ ทีนี้เรามาดูเหตุผลของฝั่งคุณสกอตกันบ้างดีกว่าครับ ว่าเหตุใดเขาจึงต้องฟ้อง Ubisoft ในเรื่องนี้ คุณสกอตเนี่ยเขามองว่าเกม The Crew ที่เขาซื้อมาเนี่ยมันเป็น perpetual license หรือแปลเป็นไทยก็คือใบอนุญาตถาวร มันไม่ใช่การสมัครสมาชิกหรือการ subscription นั่นเอง ดังนั้น Ubisoft ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปยกเลิกเกมนี้นะครับ ในคลิปของคุณสกอตเนี่ยเขาได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ว่า การหยุดให้บริการเซิร์ฟเวอร์ของเกม The Crew เนี่ยไม่เพียงแต่ทำให้เกมที่ซื้อออนไลน์ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว เกมที่เราซื้อแผ่นมาก็ไม่สามารถใช้งานได้ด้วย ฟังมาถึงตรงนี้ผมว่าเพื่อนๆต้องเอ๊ะเหมือนผมแน่ๆเลย ผมเข้าใจมาโดยตลอดว่าแผ่นเกมที่เราซื้อมาเนี่ยมันเป็น safe zone ของพวกเรานะครับ ก็คือถึงแม้ว่าบริษัทจะยกเลิกการให้บริการเซิร์ฟเวอร์ แต่เมื่อเราคิดถึงเกมนี้เราก็สามารถหยิบแผ่นเกมนี้มาเล่นได้แบบออฟไลน์ คุณสกอตอ่ะได้อธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่าเกมเนี่ยมันเล่นไม่ได้ก็เพราะว่ามันต้อง connect กับเซิร์ฟเวอร์ในขณะที่เล่น ผมจำได้ว่ามันมีระบบสำหรับป้องกันการโจรกรรม หรือพวก anti-cheat ทั้งหลายเนี่ย ก็คือต้องมีการ connect อินเทอร์เน็ตเพื่อตรวจสอบ license ตลอดเวลา อาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้ครับ แล้วคุณสกอตเนี่ยแกก็บอกต่อไปว่า เมื่อประมาณ July สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเนี่ย ได้มีคนออกมาคอมเมนต์ใน Steam นะครับว่า อันที่จริงแล้วเนี่ย ไอเกม The Crew เนี่ยมันมีโหมดออฟไลน์นะ แต่ทาง Ubisoft เนี่ยซ่อนมันไว้ครับ การที่จะนำโหมดนี้ออกมาได้เนี่ย เราต้องใช้โปรแกรมที่ชื่อว่า Hex Editor ในการเข้าไปแก้ไขเกม What? โห จะเล่นโหมดออฟไลน์ต้องยากขนาดนี้เลยเหรอ มาถึงตรงจุดนี้เนี่ยผมเข้าใจในสิ่งที่คุณสกอตได้ออกมาเรียกร้องแล้วนะครับ ทีแรกสุดเลยเนี่ยผมอ่านข่าวทีแรก ผมเข้าใจว่าคุณสกอตเนี่ยเขาไม่ศึกษาเอกสาร License Agreement เลยเหรอ พวกเราที่ซื้อเกมแบบดิจิตอลเนี่ยเป็นได้แค่ Subscriber นะ แต่สิ่งที่ Ubisoft ทำคือการยกเลิกในทุกๆแพลตฟอร์ม ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมอย่างยิ่งสำหรับคนเล่นเกมอย่างพวกเรานะครับ ที่ซื้อแผ่นมาก็อยากจะหยิบมาเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เกม The Crew เมื่อใส่แผ่นเข้าไปแล้ว ก็เล่นไม่ได้ครับ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันปิดไปแล้ว อีกอย่างวะเนี่ย <laughs> สำหรับตอนนี้เนี่ยคุณสกอตกำลังรวบรวมเงินทุนนะครับสำหรับในการจ้างทนาย เพื่อทำการฟ้องร้องต่อไป ผมขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมได้ซื้อเกม BioShock ของค่าย Take-Two มา จาก App Store ของ Apple ก็จะเอามาเล่นใน iPad นั่นแหละครับ ผมอย่างชอบเกมนี้เลย เล่นไปสะสมของไปใกล้จะจบแล้ว อยู่มาวันหนึ่งครับ Apple เนี่ยอัปเดต iOS ผมก็อัปเดตไปตามปกติ แต่ที่ไม่ปกติคือหลังจากอัปเดตไปแล้วเนี่ย ผมเข้าเล่นเกม BioShock อีกไม่ได้ ตอนนั้นก็คิดว่าคงเป็นเรื่องของการอัปเดต iOS นั่นแหละ อีกเดี๋ยว Take-Two มันก็จะอัปเดตเกมให้เล่นได้เป็นปกติ แต่ผมคิดผิดครับ Take-Two ออกมาประกาศว่าเขาจะยกเลิก support เกม BioShock สำหรับ iOS ตัวใหม่ที่ออกมา อ้าว โดยไม่มีคำอธิบายเหตุผลด้วยนะครับ ตอนนั้นผมเนี่ยอย่างโกรธเลย ทำไมทำอย่างนี้เนี่ย สุดท้ายก็ทำใจครับ จนสุดท้ายเนี่ยผมก็มาได้สอยเกม BioShock แบบ Remaster ใน Steam แทน ก็เล่นจนจบเลยครับ ทั้งภาคหนึ่งภาคสอง แต่ภาค Infinite เนี่ย เล่นไม่จบสักที แล้วเพื่อนๆคิดอย่างไรบ้างครับ ชอบซื้อเกมแบบดิจิตอลหรือว่าซื้อแบบแผ่น ก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารใหม่ๆจากเรา ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ